สวัสดีครับ ผมไบรท์ Bear in Bag วันนี้เรามาสำรวจสวนโมกข์กรุงเทพกันต่อนะครับ หลังจากครั้งที่แล้วเราสำรวจชั้น 1 กันแล้ว เราขึ้นมาดูชั้น 2 กันครับ หลังจากที่ขึ้นมาถึงชั้น 2 เราจะเจอห้องนิพพานชิมลองเป็นห้องแรกครับ ส่วนด้านซ้ายนั้นจะเป็นทางเข้าสวนปฏิจจสมุปบาทครับ เราออกมาสำรวจสวนกันครับ สวนปฏิจจสมุปบาท เป็นสวนเล็กๆ เรียบง่าย แต่ให้ความสงบครับ ทำให้เราได้นั่งสมาธิ หลีกหนีจากเรื่องวุ่นวาย นั่งผ่อนคลาย รับลมเบาๆ เป็นอะไรที่ช่วยทำให้ใจเรารู้สึกสงบได้ดีเลยครับ และไฮไลท์สำคัญของสวนปฏิจจสมุปบาทนะครับ ก็คือภาพบนผนังนี้แหละครับ ภาพปฏิจจสมุปบาท หรือภาพกาลจักรครับ ภาพกาลจักรนะครับ เป็นภาพที่มุ่งหมายแสดงให้รู้ว่าทุกข์เกิดและดับอย่างไร อันเป็นอาการของจิตที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน เป็นไปตามกฎธรรมชาติที่ว่าด้วย อิทัปปัจจยตาปฏิจจสมุปบาท เป็นพระธรรมสำคัญที่พระพุทธองค์ทรงตรัสรู้ว่า ทุกสิ่งล้วนเกิดจากเหตุและปัจจัย ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นอย่างลอยๆ ต่างล้วนอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นในลักษณะ 12 ห่วงโซ่ของอาการแห่งจิตครับ เราเห็นภาพยักษ์ที่กำลังกัดกินวงกลมใช่ไหมครับ นั่นคือตัวแทนของกาลเวลาครับ กะโหลกผี 5 กะโหลก หมายถึงขันธ์ 5 ที่ประกอบด้วยอุปทานว่าเป็นตัวเราและของเรา หมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่จิตสำคัญมั่นหมายว่าตัวเราและของเรา ขณะนั้นจะถูกกาลเวลากัดกินให้เป็นทุกข์อยู่ตลอดเวลา ที่ยึดถือว่ามีตัวเราอยู่ เรามาดูรายละเอียดของภาพปฏิจจสมุปบาทแต่ละส่วนกันนะครับ เริ่มจากภาพมุมขวาบนนะครับ พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้มองเห็นภัยของสังสารวัฏว่าเพราะไม่รู้อริยสัจสี่ คือไม่รู้จักทุกข์ ไม่รู้จักเหตุแห่งทุกข์ ไม่รู้จักความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ไม่รู้จักการดำเนินให้ถึงความดับแห่งทุกข์ ซึ่งมีอยู่แล้วในตัวเราทุกคนนะครับ จึงทำให้คนเราต้องติดอยู่ในห้วงน้ำวนแห่งสังสารวัฏครับ ต่อไปภาพมุมซ้ายบนนะครับ ภาพแสดงวงล้อธรรมจักร พระพุทธเจ้าทรงชี้ว่า วงล้อแห่งสังสารวัฏจะหักสะบั้นลงได้ เพราะวงล้อธรรมจักรหมุนบดขยี้ครับ วงล้อธรรมจักรนี้จะมีกง 12 ซี่ ซึ่งหมายถึงอริยสัจ4 ปริวัติ3จึงมีอาการทั้งหมด 12 ครับ เรามาดูที่ภาพวงกลมใหญ่กันนะครับ ประกอบด้วยวงกลมทั้งหมด 4 ชั้น แต่ละชั้นล้วนแต่แสดงสังสารวัฏที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของคนเราครับ วงกลมในสุด งูคาบหางไก่ ไก่คาบหางหมู หมูคาบหางงู หมายถึงกิเลส กรรม วิบาก กิเลสเป็นเหตุทำให้เกิดกรรมครับ ผลของกรรมเรียกว่าวิบาก ได้ผลแล้วเกิดกิเลสอีก ทำกรรมอีก ได้ผลอีก วนเวียนไปไม่สิ้นสุด วงกลมถัดออกมานะครับ ซีกขาวหมายถึงบุญ ความดี ซีกดำหมายถึงบาป ความชั่วครับ ไม่ว่าจะยึดดีหรือยึดชั่วนะครับ ก็ไม่อาจอยู่เหนือดีชั่ว จึงยังคงวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏต่อไปครับ วงกลมถัดออกมาจะแบ่งเป็น 5 ส่วนนะครับ คือภูมิทั้ง 5 ที่เกิดขึ้นในใจคนครับ จากมุมขวาบนลงมามีภูมิมนุษย์ ภูมิเปรต ภูมินรก ภูมิเดรัจฉาน และภูมิเทวดาครับ ภูมิมนุษย์หมายถึงภาวะทางจิตใจที่ดีมีศีลธรรม ภูมิเปรตหมายถึงภาวะทางจิตใจขณะที่มีความโลภอย่างแรงกล้า อยากได้ อยากมี อยากเป็น ภูมินรกหมายถึงภาวะทางจิตใจขณะที่มีความโกรธ ภูมิเดรัจฉาน หมายถึงภาวะทางจิตใจที่มีความโง่ ความหลง มืดมัว หนาแน่นด้วยความอวิชชาไม่รู้ดีรู้ชั่ว ภูมิเทวดา หมายถึงภาวะทางจิตใจที่หมกมุ่นอยู่ในความเพลิดเพลิน พอใจในรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส ธรรมารมณ์ครับ วงกลมนอกแบ่งออกเป็น 12 ช่องครับ จากมุมขวาบนลงมานะครับ ประกอบด้วย อวิชชา สังขาร วิญญาณ นามรูป สลาตยนะ ผัสสะ เวทนา ตัณหา อุปทาน ภพ ชาติ ชรา มรณะ โสกะ ปริเทวะ อุปยาส ทุกข์ ปฏิจจสมุปบาทที่เกิดขึ้นในจิตใจคนนี้นะครับ แสดงเหตุปัจจัยต่อเนื่องกันเป็นสาย เหมือนลูกโซ่คล้องเกี่ยวกันเป็นลำดับ มีอวิชชาความไม่รู้เป็นเหตุเบื้องต้น เราสามารถสังเกตได้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับ วงปฏิจจ11อาการนี้เกิดขึ้นเมื่อมีผัสสะ เช่นเมื่อตากระทบรูปครับ มีวิญญาณทางตาเข้ามาทำหน้าที่ จึงเกิดเป็นผัสสะทางตา แล้วผัสสะเป็นปัจจัยทำให้เกิดเวทนา เวทนาเป็นปัจจัยทำให้เกิดตัณหา ตัณหาเป็นปัจจัยทำให้เกิดอุปาทาน อุปทานเป็นปัจจัยทำให้เกิดภพ ภพเป็นปัจจัยทำให้เกิดชาติ ชาติเป็นปัจจัยทำให้เกิดชรา มรณะ จนถึงทุกข์ครับ คำว่าชาติในภาษาธรรมนี้หมายถึงการเกิดแห่งตัวกูนะครับ วงปฏิจจสมุปบาท 11 อาการนี้นะครับ เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วประดุจสายฟ้าแลบเลยครับ ท่านพุทธทาสเคยกล่าวว่า แม้ว่าในขณะที่เราเคี้ยวอาหารหนึ่งคำนะครับ ก็อาจเกิดปฏิจจสมุปบาท 11 อาการนี้ได้หลายรอบเลยล่ะครับ คราวนี้เรามาดูรายละเอียดของตัวยักษ์กันนะครับ ยักษ์หมายถึงกาลเวลาที่กัดกินสรรพสัตว์รวมทั้งตัวของมันเองนะครับ ซึ่งรวมเรียกว่าความทุกข์ หัวกะโหลกบนศีรษะยักษ์หมายถึงขันธ์ห้าครับ ที่มีอุปทานยึดครองย่อมเป็นทุกข์ ดอกไม้ที่ทัดหูยักษ์นะครับ หมายถึงโลกธรรม8 ลาภ เสื่อมลาภ ยศ เสื่อมยศ สรรเสริญ นินทา สุข และทุกข์ ห่วงที่แขนหมายถึงสามีภรรยา ห่วงที่ข้อมือหมายถึงบุตรหลาน ที่ข้อเท้าหมายถึงทรัพย์สินครับ หนังเสือหมายถึงกิเลสนี้มันดุเหมือนเสือดุ หรือร้ายยิ่งกว่าเสือครับ จากการศึกษาภาพนี้นะครับ จะเห็นว่าการเกิดมานี้เราต้องประสบกับทุกข์ในหลายลักษณะ จึงควรถามตัวเองว่า เกิดมาทำไม พระพุทธเจ้าตรัสว่า ทุกขา ชาติ ปุณปุนัง การเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป หรือกล่าวว่าเกิดทุกทีเป็นทุกข์ทุกที เมื่อไม่ต้องการเป็นทุกข์ก็ต้องหยุดเกิด ด้วยการปฏิบัติให้เข้าถึงหัวใจพุทธศาสนา คำว่าสัพเพธัมมานาลังอภินิเวสายะ แปลว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ว่าตัวตนของตน เมื่อใดที่ว่างจากความเป็นตัวกูของกู ก็คือไม่เกิดไม่ทุกข์ ไม่มีตัวตนที่จะเกิด ก็จะไม่มีตัวตนที่จะทุกข์ ปล่อยวางตัวตนคือปล่อยวางทุกข์ ซึ่งทุกคนปฏิบัติได้ที่นี่และเดี๋ยวนี้นะครับ ดังที่ท่านพุทธทาสกล่าวว่า มีกูก็มีกรรม หมดกูก็หมดกรรม ทั้งหมดนี้จะสำเร็จได้ด้วยการมองด้านใน เฝ้าสังเกตความเปลี่ยนแปลงในจิตตนครับ มีสติรู้สัจจะของธรรมชาติ ว่าสิ่งปรุงแต่งทั้งปวง ล้วนเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา จึงไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น พิจารณาได้ตลอดเวลาในชีวิตประจำวันของเรา ให้ทุกข์เจือจางแล้วดับไปในที่สุด โดยไม่ต้องรอไปถึงชาติไหนๆครับ
หลังจากที่เก็บรองเท้าและสัมภาระนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินเข้านิพพานชิมลองกัน
ต่อไปเป็นห้องนิพพานชิมลองนะครับ นิพพานน้อยๆชั่วขณะ เป็นเหมือนสินค้าตัวอย่าง ที่ให้เราชิมดูก่อน ถูกใจแล้ว แล้วเราค่อยซื้อครับ มาลองชิมไปด้วยกันนะครับ
ปัญหาต่อไปก็คือ ผมจะออกจากห้องนิพพานชิมลองนี้ได้ยังไง ผมหาทางออกไม่เจอ ติดอยู่ในห้องนิพพานชิมลองนะนี่ ผมเข้ามาทางนี้ หรือทางเข้าจะไม่ใช่ทางออก เจอแล้วทางออกเป็นทางนี้นี่เอง คนละทางกับทางเข้า <laughs> คิดว่าจะติดอยู่ในห้อง นิพพานชิมลองตลอดไปซะละ ไปต่อ
ในแต่ละเดือนนะครับ ทางหอ จด หมาย เหตุพุทธทาสจะมีการจัดแสดงผลงานนิทรรศการต่างๆ หมุนเวียนกันไปเรื่อยๆในแต่ละเดือนครับ
บรรยากาศบริเวณชั้น2นะครับ
ตรงนี้เป็นพื้นที่ในการปฏิบัติธรรมนะครับ จากชั้น 2 ตรงนี้นะครับ เราสามารถมองลงไปเห็นลานหินโค้งที่มีภาพพุทธประวัติแกะสลักครับ ต่อไปเราจะขึ้นไปสำรวจชั้น 3 กันครับ ที่ชั้น 3 ชั้นบนสุดนี้นะครับ จะมีห้องจดหมายเหตุ ห้องค้นคว้าสำหรับผู้ที่สนใจในเรื่องของศาสนาพุทธ คำสอนต่างๆ และคติธรรมที่น่าสนใจครับ สำรวจครบ 3 ชั้นแล้ว เราเดินกลับลงไปที่ชั้น 1 กันครับ ทางออกนี้เป็นทางที่จะเชื่อมไปสวนรถไฟนะครับ
ทางเดินตรงนี้ใช่ไหมครับ ที่จะเดินทะลุไปยังสวนรถไฟ ผมว่าใช่แล้วล่ะ นอกจากความสงบร่มรื่นที่เราได้จากที่นี่แล้วนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าผมได้จากที่นี่ด้วยก็คือ เหมือนได้ตอกย้ำให้เข้าใจถึงคำว่าสัจธรรมชีวิตมากขึ้น ที่บางทีเราก็ลืมไป เราเผลอยึดติด เราไม่ปล่อยวาง เรายึดกับความเป็นตัวเราของเรามากเกินไปหรือเปล่า นั่นสิ ดีใจนะ ที่ได้มา ขอบคุณนะครับ
ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป แล้วเจอกันโอกาสหน้านะครับ บ๊ายบายครับ